ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายทุกท่าน ในช่วงที่พระคุณเจ้า รับอาหารบิณฑบาตอยู่ ก็จะได้ชี้แจงให้โยมได้เกิดความเข้าใจ ในการทำบุญ ให้กับบรรพบุรุษหรือวันกตัญญู ในวันนี้ ก็เนื่องด้วยว่า อาตมาเคยคิดไว้หลาย หลายปีแล้ว ประจวบเหมาะกับปีนี้ ได้ไปสอนตามวัดตามที่ต่างๆ บางที่ที่ไป วัดต่างๆที่ไปนอนพัก ที่ไปนอนพักอยู่ ใน ยามกลางคืน ก็ปรากฏเหตุที่เกิดขึ้น ซ้ำกันหลายๆวัด ที่ไป <coughs> ปรากฏว่าขณะที่กำลัง จะจำวัดหลังจากสวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนา ที่กำลังจะนอนเนี่ยนั่งอยู่ กำลังจะนอนก็ปรากฏว่า มี เปรต เข้ามาขอ เข้ามาขออาหาร มาขอเสื้อผ้า ขณะที่กำลังจะนอนเนี่ยเขาก็ยื่นมือมาขอขอหน่อยขอหน่อยหิวเหลือเกินหิวเหลือเกินหนาวเหลือเกิน พอมองไปแล้วกลายเป็นเปรตผู้หญิง เป็นเปรตผู้หญิง พอเป็นเปรตผู้หญิงแล้วอ้าวผู้หญิงจะเข้ามาในกุฏิพระได้ยังไงออกไป ก็บอกอย่างเงี้ย เขาบอกหิวเหลือเกินก็มือกุมท้อง ปวดเหลือเกินหิวเหลือเกินหิวเหลือเกินก็บอก อาตมาโยมมาขอผิดเวลา เวลาเพลเนี่ยสิบเอ็ดนาฬิกาถึงมาขอถึงจะได้กินอาหาร เวลานี้พระไม่มีอาหารให้ ในยามกลางคืน นะ ก็บอกเอาไปไปก่อนไปเอาไปไล่ไป อ พอไป มันก็ยังไม่จบโยม นะ พอตอนเช้าก็บอกพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าบอกว่าหลวงพ่อ พระรูปไหนมานอนกุฏิหลังเนี้ย นอนไม่ได้ มักจะเจอแล้วก็นอนไม่ได้ทั้งคืนต้องไปนอนที่ใหม่ อาตมาก็บอกแหมเอาให้ผมมันอยู่กับเปรตเลยนะเนี่ย เขาก็บอกอาศัย บุญหลวงพ่อหน่อยเนี่ย ก็เลยบอกพระเจ้าวาดให้ ทำบุญ ให้กับเปรต ที่อยู่วัดนั้น นะ วัดทางฝั่งนี้ หนึ่งวัด แต่วัดทางฝั่งโน้นไกลอีกหนึ่งวัด ก็มาขอ อันนี้เป็นผู้ชายเข้ามาขอ ไม่มีผ้านุ่ง หัวนี่ขาดครึ่งไปครึ่งหนึ่งเหลืออยู่ครึ่งเดียว เห็นสมองไหล ตัวใหญ่ อันนี้เขาบอกตัวตัวสูงเท่าลำตาล อาตมาว่าสูงกว่าต้นตาลนะ เราต้องแงนหน้ามอง อืม ก็บอกว่าไปทำอะไรมา อืม ถึงเป็นอย่างนี้ถึงไม่มีกินไม่มีผ้าใส่ ไอ้หัวหายไปครึ่งหนึ่งสี่เสียงเป็นเสียงหนึ่งมันก็ละผ่ามะพร้าวออก เขาบอกว่าสมัยเป็นเด็กเนี่ย เป็นเด็กเป็นเด็กเนี่ยตีหัวแม่ ลูกโยมเลี้ยงลูกเด็กๆเขาไม่รู้อะไรหรอก แต่โตมาก็ตีหัวแม่อีก นะ ก็บอกว่าอย่างนั้นก็เลยหัวมันขาดไปครึ่งเหลืออยู่ครึ่งเดียว เป็นเสียงลงมาเลย นะ ก็บอกทำยังไง <coughs> อ่าก็ให้ทำบุญ บอกญาติหน่อยใครจะไปรู้ว่าญาติเขาเป็นคนที่ไหน เขาก็บอกว่า เลยหน้าวัดไปอีกห้าหลัง อาตมาก็ไปตอนเช้ากับพระพระที่อยู่ที่วัดนั้น ไปก็ปรากฏว่าเห็นแม่ แก่อยู่กับพ่อ ถามว่าโยมมีลูกกี่คน โยมมีลูกเจ็ดคน มีลูกเจ็ดคนลูกคนไหนมันดื้อมันทุบตีโยมบ้าง แกก็บอกคนนั้นคนนั้นคนนั้นเอาบอกหน้าตามาที่เป็นยังไง อืม แล้วโยมเขามาบอกโยมไหมว่าโยมเขาไปอยู่ที่ไหน เขาไม่เคยบอกเลยแต่ เหมือนรู้ว่าเขาไม่มีจะกินเหมือนเขาเนี่ย หัวเสี้ยงหนึ่งขาดไป ข้างหนึ่งขาดไป อาตมาก็เลยบอกเอาแหละถ้างั้นโยม พรุ่งนี้โยมทำบุญให้เขานะ ทำข้อผ้าป่าเป็นกองผ้าป่าเลย ทำขึ้นมาเลยจะกี่กองก็ได้ พอโยมเขามีอันจะกินหน่อย พอมะขามหวานขายได้ดี ทำเพชรบูรณ์เนี่ย เขาก็จัดกองกองไว้สิบกว่ากอง พระรูปไหนถ้ามาบิณฑบาตก็ทอดให้เลย ก็ทำให้เลย พอทำไม่เสร็จพออาตมาก็สอนเสร็จครบ วันที่กลับ ก็ผ่านไปแวะโยม โยมก็เล่าให้ฟังว่า <coughs> เขามาเข้าฝัน เขามาเข้าฝัน <coughs> แล้วก็มาขอโทษขอขมาแม่ในฝัน <coughs> ขอขมาแม่ในฝัน แม่ก็ร้องไห้ พูดไปก็ร้องไห้ไปด้วย สงสารลูก นะ นะ นี่ครั้งที่สองมาครั้งที่สามอีกไปทางฝั่งโน้น ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไป นะ กลางคืนเหมือนกันเลยโยม <coughs> อันนี้หลังจากสอนพระคุณเจ้าเสร็จ ก็กลับไปที่พัก ก็สวดมนต์ไม่ได้สวดมากหรอกอิติปิโส แล้วก็นั่งสมาธิ นั่งสมาธิก็รู้สึกที่ตรงนี้มันเป็นที่ เก่าแก่ก็นั่งแผ่เมตตา ปรากฏว่าคราวนี้มา กันทั้งครอบครัวเลย พ่อแม่ลูกเล็กเด็กแดงมากันเป็นสิบเลย <coughs> ตัวข้างล่างนี่ผอมรีบลงตัวข้างบนนี่โตเรียวลงมานะมันไม้เสียบไอ้ เสียบอะไรเสียบหมูอ่ะ แต่ข้างบนจะใหญ่ข้างล่างจะเล็กนิดเดียวยืนอยู่ขาเดียว อ่า เหมือนคนยืนขาเดียวแต่สองขานั่นแหละเพราะมันเล็กเหลือแต่กระดูก อืม ก็บอกทรมานเหลือเกินเหมือนไฟไหม้ทั้งตัว ไหม้ตั้งแต่เท้าขึ้นมาถึงศีรษะ เป็นเปลวเห็นอย่างนั้น เขาบอกทรมานเหลือเกินช่วยหน่อยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อาตมาก็จะช่วยยังไงก็แผ่เมตตาอย่างเดียว หิวก็ไม่มีอะไรจะให้ บอกว่า มาไม่ถูกเวลา ถ้าหิวต้องมาเวลาพระฉันเพล นอกนั้นอาหารที่เหลือจากพระฉันแล้วก็โยมจะได้ ทานกัน ก็บอกจำไว้เวลาเนี้ย เวลานั้นบอกมาไม่ได้ พอถูกแสงอาทิตย์จะละลาย ละลายไปเลย ก็บอกอย่างนั้นนะจริงไม่จริงอาตมาไม่รู้นะอันนี้เล่าให้ฟัง อ่า แล้วไปอีกวัดสุดท้าย <coughs> วัดดัง อ่า ก็ไปสอนวัดสุดท้าย คราวนี้มือยาว ยาวมาก ยื่นมือมา ทรมานเหลือเกินหิวเหลือเกินอย่างเงี้ยยื่นเข้ามาในหน้าต่าง อาตมาก็มองเออ ทำไมมันอะไรมาหิวนักหนา อาหารการกินเล่นล้นวัดอยู่เลย โยมมาทำบุญอาหารล้นเลยทุกอย่าง มีครบทุกชนิดเลย บอกทำไมไม่ไปกินเขากับเขาล่ะเวลาเพลกินไม่ได้ แล้วลูกเต้าไม่ให้เหรอ ให้ แต่ยื่นมือไปเลยโยมเขาเอาเอาอาหารวางให้ วางใส่มือมันหายไปเลยมันร้อนมันไฟไหม้ไปเลย อืม พอดีมาแสดงธรรมให้พระฟัง นะ พร้อมกับมาดูหนังสือ ว่าการทำบุญให้กับบรรพบุรุษนะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอุลลัมพนสูตร ดูก็เห็นว่าวันเนี้ย เป็นวัน เขาเรียกว่าเปิดสามโลกธาตุ ให้แก่เหล่าสัตว์นรกทั้งหลาย ที่ญาติพี่น้อง จะสามารถ ทำบุญให้ได้ บรรพบุรุษที่จากไปนานๆ ก็เป็นเหตุมันต่อเนื่องกัน เปิดหนังสือเปิดมาเจอปุ๊บเลย ในพระไตรปิฎกเนี่ย มันก็มาตรงกันนึกคิดว่าเราอยากจะทำอาตมาก็อยากจะทำให้โยมได้ทำ นะ ก็มาดูว่าเอ๊ะใครทำบ้าง แล้วก็ไป นึกถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็จะทำอยู่เป็นประจำในทุกปี หลวงพ่อจรัญก็มาทำเป็นบุญ แผ่นดิน อืม นะ อาตมาก็ว่าตั้งใจว่าจะพาโยมทำ นะ จริงๆแล้ววันเนี้ยถ้าทำก็เป็น สลาก กับพัด สลากกับพัดทำยังไง สมมติว่าคนเจ้าเรามีทั้งหมดเท่าไหร่สมมติว่า สามสิบสี่สิบรูปก็เขียนเบอร์พระคุณเจ้าเขียนเบอร์เฉยๆนะ โยมใครจะมาเป็นเจ้าภาพ ทำสลาก ก็จะมีเหมือนของพระป่านั่นแหละแล้วแต่โยมจะทำข้าวน้ำอาหารปัจจัยสี่เครื่องใช้ไม่สอยทุกอย่าง ก็จะเป็นของกองกองกอง โยมก็จะแต่ละคนก็จะจับฉลาก โยมถูกเบอร์ไหน ก็ไปถวายกับเบอร์นั้น เบอร์ไหนที่โยมเตรียมไว้เยอะก็อยู่ที่บุญนะครับเนี่ย พระคุณเจ้าก็ต้องแผ่บุญให้เยอะนะ นะ อันเนี้ยเขาเรียกเป็น สลากเป็นสลากพัด นะคิดว่าจะทำปีต่อไป เหมือนกัน เพื่ออุทิศให้แก่เรา สัตว์นรก ที่เป็นญาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรพบุรุษของเรา เราไม่รู้หรอกว่าท่านไปอยู่ที่ไหน แล้วตอนบ่ายจะเล่าให้ฟังว่า ต้นเหตุแบบฉบับ เกิดขึ้นได้อย่างไร นะเดี๋ยวพระจะไม่ได้ฉันเอานี้เท่านี้ก่อนวันนี้ ช่วงนี้นะอาบูชาข้าวพระ